พอมีข่าวว่าหนัง Avengers Doomsday กำลังจะมาเนี่ย หลายคนก็ต้องหันกลับมามองวายร้ายที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนที่สุดคนหนึ่งของ Marvel เลย นั่นก็คือ Dr. Doom ครับ คือเขาไม่ใช่แค่ศัตรูในชุดเกราะธรรมดานะ แต่เป็นเหมือนตำนานยุคใหม่ เป็นคนที่ยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางๆ จริง ๆ ระหว่างผู้ที่จะมากอบกู้โลกกับทรราช คำพูดนี้โอ้โห มันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวตนของ Doom เลยนะ คือเขาไม่ได้ต้องการทำลายล้างโลกนะครับ แต่เขาต้องการควบคุมมัน ควบคุมแบบสมบูรณ์แบบเลย ความเชื่อมั่นที่ว่าตัวเองนี่แหละคือคำตอบเดียวของโลก มันเลยทำให้เขาเป็นวายร้ายที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าทึ่งไปพร้อมๆกัน เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสตัวตนของเขากันผ่าน 5 แง่มุมนี้แหละครับ ตั้งแต่เรื่องของชายที่อยากจะเป็นพระเจ้า ไปจนถึงการเปรียบเทียบกับโพรมีธีอุส การขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เทพ แล้วก็การเป็นเหมือนเงาของ Ironman และสุดท้ายคำเตือนที่ซ่อนอยู่ในชื่อของเขา โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย คือการจะเข้าใจ Doom เนี่ย เราต้องมองให้ลึกกว่าชุดเกราะเหล็กของเขานะครับ เพราะตัวตนของเขาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นภาพแทนของแนวคิดที่ใหญ่กว่านั้นมาก เขาคือต้นแบบที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานที่มันไม่มีที่สิ้นสุด และก็อันตรายที่ซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์เรานี่แหละ แก่นของ Doom เลยนะ มันคือแนวคิดเรื่องอภิมนุษย์หรือที่เรียกว่า Übermensch ของนักปรัชญาอย่างนีเชอ คือเขาเป็นคนที่เชื่อว่าสติปัญญาแล้วก็เจตจำนงของตัวเองเนี่ยมันอยู่เหนือคนธรรมดาทั่วไป และนั่นแหละ มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะกำหนดชะตากรรมของโลก แต่ก็นั่นแหละครับไอ้ความทะนงตนหรือ hubris ที่มาพร้อมกับความเชื่อแบบนี้ มันก็คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดของเขาเลย แต่ไอ้ความทะเยอทะยานที่อยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ จริง ๆ แล้วเราสามารถเอา Doom ไปเปรียบเทียบกับบุคคลที่ดังมาก ๆ ในตำนานเทพกรีกได้เลย นั่นก็คือโพรมีธีอุส คือทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ไปขโมยไฟ หรือพลังจากอำนาจที่สูงกว่าเหมือนกันเป๊ะเลย แต่สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากกันแบบชัดเจนสุดๆ ก็คือเจตนาเบื้องหลัง โพรมีธีอุสทำไปเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระ แต่ Doom กลับมองว่าอิสรภาพน่ะคือบ่อเกิดของความโกลาหล และมนุษยชาติเนี่ยจำเป็นต้องถูกปกครองถึงจะได้สันติภาพที่แท้จริงมา มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจใช่ไหมครับว่า สรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้กอบกู้ที่ยอมใช้วิธีโหดโอดหรือเป็นแค่ทรราชที่หลงในอำนาจกันแน่ นี่คือการถกเถียงสุดคลาสสิกเลยนะ ระหว่างระเบียบที่ต้องใช้การบังคับ กับอิสรภาพที่อาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวาย และจากแค่การเปรียบเทียบกับตำนาน เรื่องราวของ Doom ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ สู่การเป็นพระเจ้าจริง ๆ ผ่านการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆ ภาพของ Doom เนี่ยมันไปซ้อนทับกับตำนานของเทพ Odin เลยนะ บิดาแห่งทวยเทพนอร์สที่ยอมสละดวงตาข้างหนึ่ง เพื่อแลกกับปัญญาสูงสุด Doom ก็เหมือนกันครับ เขาสละใบหน้าและก็ความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังเวทมนต์และความรู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ คือทั้งคู่ต่างเชื่อในหลักการเดียวกัน ว่าการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่ออำนาจในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และรากของความเชื่อทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่คำเดิมครับ ความทะนงตน หรือ hubris มันคือความหยิ่งผยองที่มันเกินขอบเขต ความเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกเสมอ สิ่งนี้แหละที่เป็นทั้งแรงผลักดันให้ดูมไปถึงจุดสูงสุด และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นข้อบกพร่องร้ายแรงที่รอวันจะลากเขาลงมาสู่จุดจบ แล้วไอ้ความทะเยอทะยานนี้มันก็ไปถึงจุดพีคสุดๆเลย ในอีเวนต์ระดับจักรวาลอย่าง Secret Wars Doom ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ เขายึดครองพลังของเหล่า Beyonders ที่เป็นสิ่งมีชีวิตระดับพระเจ้า แล้วก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่ทั้งใบเลยในชื่อ Battle World พร้อมกับตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิเทพดูม นี่คือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของเขาแล้ว การกลายเป็นพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ แต่พอเราดึงสเกลเรื่องราวของดูมลงมาจากระดับจักรวาลนะ แล้วมาดูในมุมจิตวิทยาเนี่ย มันจะมีมิติที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะเมื่อเราเอาเขามาวางเทียบกับคู่ปรับทางสติปัญญาอย่างโทนี่สตาร์ก ทั้งสองคนคืออัจฉริยะที่มีเป้าหมายเดียวกันเลย คือปกป้องโลก แต่ปรัชญาของพวกเขานี่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ โทนี่สตาร์กต้องการสร้างเกราะป้องกันให้โลกจากภายข้างนอก แต่ในขณะเดียวกัน Doctor Doom ต้องการสร้างโซ่ตรวนเพื่อควบคุมความวุ่นวายที่เกิดจากข้างในตัวมนุษย์เองนี่แหละ ในทางจิตวิทยาของ Carl Jung มันมีแนวคิดที่เรียกว่าเงาตัวตน หรือ the shadow self ซึ่งมันอธิบายความสัมพันธ์นี้ได้เป๊ะมากเลย Doctor Doom ก็เปรียบเสมือนเงาด้านมืดของฮีโร่อย่างโทนี่สตาร์กนั่นแหละ เขาคือภาพสะท้อนให้เห็นเลยว่า อัจฉริยภาพและความปรารถนาดีเนี่ย ถ้ามันไม่ถูกควบคุมด้วยศีลธรรมนะ มันสามารถบิดเบี้ยวกลายเป็นการควบคุมแบบเผด็จการได้ง่ายๆเลย พูดง่ายๆก็คือดูมเป็นเหมือนบทเรียนราคาแพงเลยที่คอยเตือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอีโก้ของฮีโร่หลุดจากการควบคุม เมื่อความต้องการที่จะช่วยโลก มันถูกความต้องการที่จะควบคุมโลกเข้ากลืนกินจนหมดสิ้น มันคือเส้นบางๆจริงๆนะครับ ระหว่างการเป็นผู้พิทักษ์กับการเป็นผู้คุม แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย ทั้งตำนาน ทั้งจิตวิทยา มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ คำเตือนที่แท้จริงจากดูมคืออะไรกัน โศกนาฏกรรมของ Doctor Doom เนี่ย มันคือคำเตือนถึงอันตรายของการไล่ตามความสมบูรณ์แบบแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย การปฏิเสธที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง เมื่อเราพยายามที่จะเล่นบทบาทเป็นพระเจ้าในชีวิตของตัวเอง เราก็กำลังเสี่ยงที่จะกลายเป็นทรราชในโลกใบเล็ก ๆ ของเราไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน และนั่นแหละครับ คือคำถามสุดท้ายที่เรื่องราวของเขาทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อ ในการเดินทางเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นของแต่ละคน ไอ้เส้นแบ่งที่ว่าระหว่างการควบคุมเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า กับการใช้อำนาจแบบเผด็จการ มันอยู่ตรงไหนกันแน่